เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี บัสกุสุวรรณครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ก็ต้อนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอาอยู่กับคนไทยครับ โอ้ หมอห้านี่ครับไปคู่ขั้นเว้ย กับเจ้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ หาคนไทยนะครับ ผู้ขับรถไอ้เฟื่องให้สร้างบ้านคนเล็กครับ โอ้พี่บ้าตัวห้านี่ขับไปคู่ขั้นยีรีว่ะ ฟันหน้าบ้านเขาก็พี่น้อง คนไทยว่าเหยียบ รอบ สองพันกว่าว่าสันว่าเกือบสองพันห้าผุนเพิ่นว่า มันคือบ่ได้ยินเสียงผมว่า โอ้มันตอกปอกดีโอ้ยคนมันผู้ใหญ่ซื่อๆดอก โอ้ เข้าโค้งสองพัน ทางตรงนี่ประมาณสองพันสี่ สองพันห้าคือเพิ่นว่าอยู่นี่ ถ้าแม่นบ่ใส่ท่อน่าสิเสียงดังอยู่เด้ อันนี้เพิ่นต่อปลายขึ้นครับมันก็เลยเงียบ เฮ้อขี้กระเมาไปอัดหูมันระเบิดละบ่ ปกติมันดังเงียบปานนี้อยู่บ่เนาะผู้ใดบ่ได้ ผู้ใดอันต่อท่อเดิมนี่ครับคอมเมนต์ในเด้อมันดังเงียบจังซี่อยู่บ่ คือมันดังแห้งกว่านี้อยู่บ่ครับ อันนี้มันคือดังคอยแท้ วันแรงงานครับพี่น้องมื้อนี้มื้อไทยมื้อลงจักสิแม่นมื้อใด โอ้ย มดแดงบ่แง่ตาเอาเนี่ยล่ะเสือบ่ห่อ เออ ลอตเตอรี่ special พี่น้อง นี่เบิ่งเขายกปั๊บพุ่น สั้นว่าหนามาจอก ดีของเขาอยู่เด้ แต่ว่ามันหายากครับกูมื้อนี่ มื้อแรกบ่ฮู้ว่าสิมีบ่เด้ แบบเดียวกันกับของสี่เจ็ดผมนะครับลอตเตอรี่นี่ มันยกสูง เวลายกนี่บ่ได้ระวังระเวิงเลยครับว่าอันนั้นกากบาทมันสิดังบ่ดัง คือเขาออกแบบมาเป๊ะ เอาเอาไปเอามาแล้วสิแล้วเอาซื่อๆตัวนี้โอ้ยคนไทยคือจวดแต่ว่า ผมมาอัดโศกพี่น้องนะครับคนไทยมาปั่นอยู่ข้างหน้าผมพอดีเอา นี่ นี่ครับผมสิมาอัดโศกนี่ละนี่ป้องนี่นี่รถจอดอยู่ห้องใหม่เป็นครับ นี่ จ้างเอ็มลอยคนไทยบ่จะขวดอัดซอยเนาะ อัดโศกก็สิเป็นมือ <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับยังบ่ทันได้ลงมืออยู่ เบิดมือว่าจักดอกจังสิแล้ว รถก็แห้งหน่อยๆซะล่ะอยู่ไปท่อบักจกนี่ เฮ็ดจังได้ละบาดมันค่ากงใหม่บ่เลื่อยน้อยมาตัดซะก่อนแม่หัวหน้า เออมีพัดลมพัดเย็นหัวสวยๆต่วน บ้า โอ้เริ่มออกงานหลายเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับรถ ไถรุ่น L รุ่น L ของเรานะครับไถหดไถห้องวานหน้าลุมกับวานก็หลายเลยครับ สร้างบันคนเล็กก็ออกจนดากบ่ได้นั่งเลยนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไปทายอยู่ ยักแม่นยากคือแม่นง่ายบ่เห็นกันอยู่ครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดติดตามสร้างบันคนเล็กว่าซั่น อันไปทายสร้างบันคนเล็กมั่งป้ายเบิ่งอีกนะว่าซั่นผู้กำลังต้องค้นว่านี่ครับ งานตีปลานี่ต้องโยกให้สร้างบันคนเล็กได้ว่าซั่น เอามาเบิ่งเจ้าตัวเล็กนะครับ โอ้ยใส่ฝากระโปรง สี่สิบสิเป็นจังไดหนอมันสิ ยาวกว่านี้จักหน่อยได้หนอฝากระโปรงสี่สิบแต่งฐานขึ้นใส่บ่ สิโก้ว่าโทษเด้หน้ายาวๆจักหน่อยบะ โอ้ยคนขับผู้น้อยกว่านี้มันก็สิพอดีดอกเว้ย อันนี้ละเต็มรถอันยะวะนี่ มันต้องไปขับพุ่น ที่ เอส เก้าสิบ พุ่นคนไทยเหมาะ ใหญ่ๆนั่งวันอยู่เทิงตูบพุ่นแล้ว บูเลยเป็นหยังงานหน่อยนึง ท่อสูงเกินครับ มันมันสูงเกินมุมหลังคาพี่น้อง บ้านนี้มันมันบูงะไหมบ่ได้ครับ ก็ควันลงจักหน่อยพอดีอยู่ น่าสิเมตรสาวว่านี่เนาะ ท่อ เอาเรียบร้อยให้นี่บ้านนี่ จักแม่นงามบ่งามเนียนบ่เนียนเอา เท่าไดเก่า ไล่ได้จักบาทบุล่ะบ่ได้ถาม แถวบ้านผมเขาเฮ็ดไร่จักบาทบ่ปีนี่ เท่าไดก็สร้างก็ต่อพี่น้อง น้ำมันก็ ราคาก็คือจังยับลงมาแน่ครับ แล้วก็อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้จักเป็นจักบาท บ่ได้จื้อ ของผมซื้อปีละ สามสี่ ถัง ห่วยบ่แม่นปีกายเบิดหกถังพี่น้องไถนา ไถปั่นเบิดหกถังครับ ปีนี้คาดว่าสิเบิดประมาณแปดถัง เพราะว่า ทอนทอไม้มันอยากเหยียบแห้งนะปีกายก็ทอไม้อยู่มันบ่กล้าเหยียบ ปีนี้สิเอาจนหว้าพุ่นเด้จังสิเศร้า เหยียบจนหูสี่ไป เอาเปิดงานเทื่อแรกเอาขางขัวเขา ขอบคันแท้ เก็บแกมัน แล้วเราก็กินกลางมาหาขอบ แต่ข้าวตะกี้ผมปั่นใหม่ๆผมมาจากเนี่ยเห็ดเนาะ ปั่นไปบัด แกมันนั่นแม่เด้นำไปตีนเคลียร์ให้เขาโอ้ยไปแต่อยากอายเขาคือหยังนี่ ผู้มือนี่บ้า คันบ่วานเขาไก่กันแท้แน่เอามายั่งพ่อเม็ดก็ได้ตัว สะเด้คุยไปสละพี่น้อง อ๋อต้นมอดต้นมอดโอ้ยถ้าน่าจัก ให้ละแปดไร่บางเด้เนาะ โอ้เหยียบลงไปหัวหน้า เสียงทองบ่เราใจปานใด เฮ้ยต้องไปยั่วจังไดหนอให้ใส่ท่อโหดๆจักบาท อ๋อเต้าเขาอาจารย์โดย นั่นแหล้ว บ่มีสูตรมีเสียดอิหยังหรอกครับ ว่าแต่ปั้นให้เขาบ่ห้ามบ่เฮิมกับไถบ่ห้ามบ่เฮิม แล้วก็บ่ข้ามไปปั้นหน้าผู้อื่นเขาบ่จ่ายเงิน เท่านั้นได้เย็นนี่ปั้นหน้า เป็นห้อยเป็นแห่แน่สร้างหัวแต่ฝนตกใส่มันก็เศร้าดอกห้อยมัน ผู้จ้างเพิ่นว่าจังซาน ซาผู้บ่จ้างอันได้เย็นนี่เป็นห้อยแน่เพิ่นไปตีเขา ผู้เขาจ้างเขาเราว่าปากว่าควบ ว่านี่ เว้าร้ายเขาก็สิสั่งพี่น้องโอ้ยจักแนวได้ ปันหัวหน้าปันเจ้าของหน้าเขาก็หนีเหรอเงินจ่ายแล้วบ่โด โอ้มีตุ๊กตุนปั้นซอยตัวหนึ่งสีขาวเหยียดขาขิงนิ่งกอดเอิก โอ้ยเสือบ่ห่อบ่เฮียหน้าตาแม่ บัดมือกับบัดมือครับบ่ว่าสิแดดสิลมสิฝนสิฝุ่นจังซี่ล่ะ ดังเพอเวอร์เพอเวอร์ไปแนวนี่ ยิ้มไปนำทางว่าซั่น อัน หมวดมาเบิ่งเพิ่นว่าแม่นคนไทยยิ้มให้มันก็ยิ้มใส่กันอยู่บัดมือพี่น้องได้แท้มันแหย่ดังมันยิงแขวไว้นะครับ มันยิงแขวจังซี่เพิ่นก็ว่าแม่นเขายิ้มให้เพิ่นเพิ่นก็นั่งเบิ่งเขาอยู่หั่นหมวดมาเบิ่งก็ได้ หมอครับก็ยิงแขวอยู่บัดมือ เพราะนั้นก็อยู่บัดมือคือกันบ่นี่ เมื่อฮอดเฮือนไปถามหมู่บักนั่นละยิ้มใส่ข่อยอยู่มันไถหน้าแล้วว่าซั่น หมู่เพราะว่ามันยิ้มจังซั่นแต่ใดเด้ว่าซั่นเจ้าไปอยู่หั่นเบิดมือก็เบิดมือแล้วว่าซั่นว่า เอาคลิปนี้นะครับอำลาพระจากพี่น้องไปสำนีสักก่อนเว้าเพราะหายกินฮอดคิดถึงนะครับบางคนก็ว่าให้เว้าคักๆในเป็นหยังก็เย็นนี่เพิ่นว่า เว้าเพราะวันนึงก็เศร้า ข่อยเขาว่าเบิ่งจะเว้าคักๆเด้นี่ว่าซั่น มันแดดพี่น้องคลิปใดที่ผมบ่เว้าคือมันแดดแห้งครับ มันบ่กล้าบ่จังแนวสิว่า คลิปนี้ได้อยู่ห่มครับพี่น้องแนวบ่ได้ตั้งใจมาถ่ายตั้งใจมาเฮ็ดเวียกครับแต่ว่าก็เอา ขากล้องมานำอยู่ดอก อาวุธคู่กายเอาจะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวรถไถซิ่งน้ำแน่กันเลยกันนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดหมากกระดองไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเขามาเบิ่งจนจบครับผู้ใดเบิ่งบ่จบก็เขาเบิ่งใหม่ เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี่สักก่อนสวัสดีครับผม